สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มาดึกไปหน่อยนะครับ สี่ทุ่มครึ่งเนาะ <laughs> ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะบางคนบางท่านก็รอคอยการ ไลฟ์สดของผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ รอคอยที่ไว้ใจน้องนะครับอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้น้องนะครับเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะ สำหรับ กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะบางคนบางท่านซื้อพระกับผมนะครับจองพระกับผมไว้นะครับให้ผมโอนเงินให้ผมหาพระให้นะครับก็ต้องกราบขออภัยในความล่าช้านะครับเนาะตอนนี้ผมผมก็ได้มาบ้างไม่ได้บ้างนะครับบาง อย่างบาง สิ่งบางอย่างก็ตอนนี้ก็ยังติดติดขัดขัดนะครับเพราะว่ามันเขาไม่ส่งของนะครับเหมือน ขุนแผนนะครับขุนแผนปลาไหลเผือกของหลวงปู่ศิลานะครับตอนนี้ผม ยังไม่ได้มานะครับเนาะเขาไม่ส่งของมาก็น่าจะเปลี่ยนเจ้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาเจ้าใหม่ดูนะครับเอาราคาที่จับต้องได้นะครับผมเนาะผมกำลังเลือกหานะครับก็มีเอฟเฟกต์หน่อยนึงนะครับเอฟเฟกต์ <laughs> เอฟเฟกต์เข้ามานะครับถ้าตกหนักก็อาจจะหยุดคลิปนะครับผมเนาะอันนี้ก็นะครับตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับของวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับเนาะเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับแล้วก็ เพจหลวงพ่อไฉนวัดสังฆปีดีนะครับสังฆปีดีนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ อันนี้ ใครลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากติดต่อน้องนะครับผมเนาะก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับค้นหาด้วยหมายเลขนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ไลน์ผมนะครับทักไลน์กันมาได้นะครับจะได้ดูรูปดูรูปดูอะไรกันนะครับโอ้เสียงเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์กำลังกระหน่ำมาแล้วนะครับผมเนาะเนาะถ้าไม่ได้ยินยังไงเดี๋ยวต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะขอโทษขออภัยอันนี้เราก็ ถ่ายทำกันไปก่อนนะครับ <laughs> อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับหมายเลขบัญชีผมนะครับใครอยาก ใครโทรมานะครับสำหรับใครที่โทรมานะครับจดหมายเลขบัญชีนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาไป ไป เปิดใหม่อยู่นะครับก็มีติดงานติดอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับบางทีบางครั้งนะครับตอบช้าหรือไม่รับสายก็ต้องขออภัยนะครับเนาะขออภัยนะครับบางทีทำงานนะครับทำงานนะครับผมเนาะก็ต้องขออภัยกราบขออภัยนะครับอันนี้เป็น option นะครับผมเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรุ่น อย่างนี้เป็นรุ่น บูชาครูนะครับผมเนาะสมิงพรายสถานปัตตภีนะครับสถานปัตตภีก็คือพญาเสือขี่เสืออีกทีนึงนะครับผมเนาะเป็น ปู่เจ้านะครับนั่งเสือนะครับเป็นปู่เจ้านั่งเสือด้านหลังอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น รองพิมพ์นะครับเป็นรองพิมพ์นะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ลงยานะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับโอ้ในกลุ่มในกลุ่มเขาเล่นหากันนี่ นี่ครับเขาเล่นหากันนี่ราคา สี่พัน นู่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ผมสอบถามไปนะครับ สี่พัน บาทเห็นไหมครับ ตะกั่วรองพิมพ์นะครับเนาะ ตะกั่วรองพิมพ์ซึ่ง พระอาจารย์ เต๋านะครับ พระอาจารย์พระครูประหลัดนะครับปิยนัทนะครับเนาะท่านได้จานนะครับจานแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรไม่ตัดปีกนะครับ แม้กระทั่งปีกของไอ ตัวรองพิมพ์นะครับ นี่เห็นไหมคมชัดนะครับเนาะ แล้วก็เขาเรียกคุยนะครับ คุยสีน้ำเงินนะครับ ลงยาเสือขาวนะครับเนาะปู่เจ้าสมิงพรายนั่งนั่งเสือนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อไม่ตัดปีกนะครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันนะครับโอ้มีหมายเลขเริ่มต้นนี่ ผมเพิ่งเห็นหมายเลขนะครับ ผมผมดูนะครับเลขหกสามนะครับ เลขประสบความสำเร็จนะครับเนาะน่าจะสร้างน้อยนะครับ สร้างน่าจะสร้างแค่ ประมาณเจ็ดสิบองค์นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะนี่ครับต่อโค้ดนะนะครับ ต่อโค้ดนะนะครับจานจานมือเต็มสูบเต็มกำลังนะครับเนาะพระครูประหลัดปิยนัทนะครับ ผมเนาะท่านเป็น อายุอย่างน้อยแต่ท่านก็มีวิชานะครับ เป็นสายหลวงปู่หงนะครับ เป็นพระอุปถากหลวงปู่หงตั้งแต่ท่านยังเป็นเณรน้อยเลยนะครับ ผมเนาะจนท่าน บวชเป็นพระนะครับ ผมเนาะจนท่านจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมเนาะจน หลวงปู่ท่านเสียนะครับหลวงปู่ท่านเสียนะครับ ตอนนี้ ท่านก็ยังเขาเรียกว่าอะไรก็ยังดูแลนะครับ ฐานไอสังขารหลวงปู่นะครับ ดูแลสังขารหลวงปู่นะครับ กับ ร่วมกับอาจารย์เสกซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่หงนะครับเนาะซึ่งผมได้ไปกราบหลวงปู่หงวันนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญอย่างมากนะครับ ที่ได้ถวาย เขาเรียกว่าภัตตาหารเช้านะครับ <laughs> ของให้หลวงปู่นะครับ ก็เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ มีน้อยคนนะครับที่ไปตอนเช้าขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถาม เขาเรียกว่าถามอันนี้มาหมดแล้วนะครับ น้อยคนนะครับ นอกจากคนพื้นที่เท่านั้นนะครับ ที่จะ มามาโดนจังหวะแบบนั้นนะครับ ผมเนาะก็ซึ่งก็ผมก็ได้มีโอกาสก็ถือว่า ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ อันนี้ก็มีเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ผมเนาะเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ตอนนี้ก็ต่างชาติก็ทักมาหาแล้วนะครับ ล่าสุดผมเขาส่งมาให้ผมสิบองค์มั่งผมเหลือ น่าจะเหลืออยู่ สองเหรียญสามเหรียญนะครับเนาะเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนึงนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับ สร้าง น่าจะจำไม่ผิดสร้าง อันนี้มันหมายเลขสองร้อยกว่าน่าจะสร้างประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบเหรียญประมาณนี้นะครับ สร้างสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ผมเนาะนี่ครับสวยงามนะครับเนาะท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ นวะลงยาเขียวหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นี่ครับ โอ้สวยครับ หน้ากากเงินก็สวยนะครับ ลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะก็ถือว่าเป็นเนื้อที่เก้าอย่างผสมกันนะครับเนาะ นวะพายทองนะครับ เป็นเนื้อนวะพายทองนะครับ จะออกทองทองนะครับ เห็นไหมสังเกตสีผิวนะครับ สังเกตสีผิว นี่เนาะ <laughs> ขอไฟหน่อยนึงพอดีไฟมันไม่สว่างนะครับนี่เห็นไหมสังเกตสีผิวมันจะออกไปทางน้ำตาลโทนทองทองนะครับฝังตะกรุดนะครับเนาะฝังตะกรุดนะครับเนาะฝังตะกรุดทองแดงกับทองเหลืองนะครับนี่เห็นไหมฝังตรงยันด้วยนะครับเนาะเป็นยันหนุนดวงค้ำดวงล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นเสือ นะครับเสือหางงอนะครับเสือหางงอซึ่งอันนี้อันนี้ก็หมายเลขโอ้เจ็ดสิบหกนะครับเลขสวยครับเจ็ดหกนะครับเลขสวยเลขสวยนะครับเลขเรียงเลยนะครับเนาะสวยงามครับเนาะ นี่ครับเนาะ ซึ่ง เป็นเสือที่หลวงพ่อได้อนุญาตแล้วก็ได้มอบเขาเรียกว่ามอบ ถ่ายทอดวิชานะครับเสือตัวนี้ให้กับ พระครูประหลัดปิยนัทนะครับหรืออาจารย์เต่านะครับเนาะเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างโสพลนะครับเนาะนี่ครับเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างโสพลซึ่งตอนนั้นก็มีเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โขงนะครับฤาษีคัมภีร์นะครับอาจารย์เสกนะครับเป็นหลานแท้ๆของ ของ หลวงปู่หงนะครับผมเนาะอาจารย์บอยนะครับเนาะฤาษีภูชิตหรือภูศรีเอ้ยอาจารย์บอยหรือภูฤาษีภูชิตเนาะ <laughs> ที่เป็นศิษย์ ศิษย์เอกของหลวงพ่อไฉนแล้วก็เป็นศิษย์เอกของ ฤาษีขุมทรัพย์เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ฤาษีขุมทรัพย์ไอ้เป็น หลวงพ่อขุมทรัพย์นะครับที่เป็นสายหลวงปู่หมุนโดยตรงนะครับผมเนาะซึ่งแล้วก็ท่านก็รู้สึกว่าท่านจะเป็นสายหลวงปู่หงด้วยเช่นกันนะครับซึ่งร่ำเรียนวิชานะครับต่อจากอาจารย์เสกด้วยนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นสามสายนะครับเนาะก็หลายเกจิอาจารย์นะครับอาจารย์ฤาษีคัมภีร์ก็ดังใน TikTok โด่งดังใน TikTok ปลดหนี้ปลดสินนะครับที่โด่งดังนกถือทือนะครับผมเนาะก็ถือว่าเกจิอาจารย์หลากหลายท่านนะครับแล้วก็ครูใหญ่คือเป็นพระประธานพิธีใหญ่ก็คือหลวงพ่อไฉนนะครับซึ่งงานนี้นี่หลวงพ่อนี่ ถามว่าหลวงพ่อแข็งแรงไหมหลวงพ่อปวดขามากนะครับหลวงพ่อปวดขามากแต่ ในการปลุกเสกครั้งนี้หลวงพ่อนั่งยาวนานมากนะครับหลวงพ่อนั่งยาวนานนะขนาดผมอัดคลิปวิดีโอสิบเก้านาทีนะครับ ขนาดสิบเก้านาทีถือว่ายังเป็นแค่เศษเสี้ยวนะครับเนาะก็นั่งตั้งแต่ หลังฉันเพลก็ตีไปเที่ยงนะครับตีไปเที่ยงน่าจะประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทำอะไรมากมายนะครับในวันปลุกเสกวันนั้นเพราะว่า ผมผมเป็นคนตีฆ้องนะครับเนาะผมก็ตีฆ้องเบาๆนะครับมงมงอยู่นั่นเนาะครับผมเนาะ <laughs> ผมก็เป็นคนตีฆ้องมงมงอยู่นั่นนะครับเนาะก็มันก็เลยไม่ได้เดินถ่ายทำรายการอะไร เยอะนะครับแต่ว่าก็ได้ถ่ายตรงเน้นไปตรงเทียนกับองค์หลวงพ่อนั่งสมาธินะครับผมเนาะก็ เทียนที่อยู่ขันน้ำมนต์หลวงพ่อนะครับก็ได้เท่านั้นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับลงให้ดูอาจจะไม่มีอะไรสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็จะเน้นแต่รูปเดียวมันก็ จะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเพราะว่า ลองไปดูของ พี่แจ็คประไทยนะครับพี่แจ็คประไทยจะได้เดินเขาเรียกว่าได้เดินถ่ายทำนะครับน่าตัดต่อนะครับน่าจะน่าน่าดูกว่าของผมนะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อสัตตะลงยาเหลืองนะครับเนาะเสียงเอฟเฟกต์จะดังหน่อยนึงนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลอง test เสียงดูนะครับเนาะลอง test เสียงดูอีกทีนึงก่อนลงลงออกอากาศนะครับเนาะก็ เอฟเฟกต์มาก็กระหน่ำมาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะทั้ง <laughs> ทั้งฟ้าทั้งฝนนะครับเนาะก็ซึ่งรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะก็ระวังยุงลายระวังไอ้ระวังไข้หวัดใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับผมเนาะนี่มีหมายเลขโอ้เลขสองห้าสองห้าหนึ่งนะครับก็เลขดีเหมือนกันนะครับเนาะถามว่าเลขดีทุกตัวไหมทุกตัวนะครับผมเนาะถ้าว่าถ้าว่าบางคนบางท่านนะครับก็แล้วแต่ เขาเรียกว่ากำลังวันนะครับในการใช้ตัวเลขนะครับใช้ ในการใช้ตัวเลขบางคนถามว่า ตัวเลขในเหรียญพระเนี่ยเราจะใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับผมเนาะซึ่งเป็นพระเนี่ยเนาะ เวลาเราจะใช้นะครับผมเนาะ เราเอาไปเลี่ยมนะครับห้อยคอนะครับเลี่ยมห้อยคอแบบนี้นะครับเลี่ยมห้อยคอแบบนี้นะครับผมเนาะเลี่ยมห้อยคอนะครับแล้วก็เอาห้อยติดตัวประจำนะครับอย่าให้ขาดนะครับผมเนาะแล้วก็หมั่นอาราธนานะครับภาวนา ภาวนาศีลหมั่นอาราธนาแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับเนาะเวลาไหว้พระสวดมนต์ก็เอามาพนมมือไว้ก็ได้นะครับหรือห้อยคอไว้ก็ได้นะครับมันก็จะทำเป็นการ ให้เคลื่อนไหวให้พระเคลื่อนไหวให้ มีการใช้งานนะครับมีการใช้งานแล้วก็หมั่นอธิษฐานนะครับเนาะเหมือนสูตรหลวงปู่ศิลาก็ว่าหมั่นอธิษฐานนะครับเนาะหมั่นอธิษฐานหมั่นหมั่นขอหมั่นอธิษฐานนะครับผมเนาะแล้วก็จะได้สมดั่งปรารถนานะครับเนาะแต่อย่าลืมว่า ให้มันทำมันหามันสร้างนะครับผมเนาะเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ แบล็กโรเดียมนะครับเนื้อแบล็กโรเดียมเขาก็ขายเกือบเกือบพันนะครับประมูลกันจบกันแปดเก้าร้อยนะครับเนาะสำหรับเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับในกลุ่มตอนนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นกระแสโอ้หนึ่งสองห้าเกือบเลี้ยงเกือบเลี้ยงนะครับเป็นแบล็กโรเดียมนะครับเป็นพื้นสีดำนะครับแล้วก็ลง เขาเรียกว่าลงอันนี้ด้วยสีทองนะครับเนาะ ลงยาด้วยสีทองนะครับลงสีด้วยสีทองนะครับ <laughs> เนาะทั้งปู่ทั้งองค์ปู่ทั้งองค์เสือนะครับสวยงามนะครับเนาะเป็นจะออกดำๆพื้นออกจะออกดำๆนะครับเนาะนี่ครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อทักมานะครับเรื่องราคานี่ผมขอไว้หลังไมค์ก่อนนะครับเพราะว่าราคามันมา ดิ้นขยับขยายกันเลยนะครับผมก็ผมก็ไอ้นี่ไม่ทันนะครับเนาะผมก็ปรับตัวไม่ทันนะครับเนาะเหมือนเหรียญเนี่ยนะครับเขาก็แบ่งขายกันนะครับในกลุ่มนะครับผมเนาะแบ่งขายกันในกลุ่มนะครับโอ้หนึ่งเจ็ดสี่ ก็เลขดีนะครับผมเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับบางคนบางท่านก็ไม่ถูกกับเลขไหนก็ตัดออกได้นะครับตัดออกได้นะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้จะออกเขียวๆนะครับเป็นเหรียญอันนี้ เหรียญสีออกประมาณนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าแจกทานนะครับแจกทานในในในพิธีนะครับหลังจบพิธีเขาแจกทานกันนะครับผมเนาะเขาขายกันนี่เขาซื้อขายกันหน้าหน้าโบสถ์หน้าศาลานี่ปลุกเสกเสร็จนี่สามสี่ร้อยนะครับเขาซื้อกันนะครับเนาะแล้วก็พวกไต้หวันก็มายืนรอนะครับก็จะมีนี่ครับที่เปิดจองก็จะมีทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำกับ ปอกลูกปืนนะครับปอกลูกปืนนะครับผมเนาะนี่ครับ นี่สวยงามนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ผมก็มีเนื้อประมาณนี้นะครับน่าจะนอกเหนือจากนี้ก็น่าจะมี น่าจะครบมั้ง <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะผมไม่แน่ใจว่าขาดเหลือเนื้อไหนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มีครบก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ประมาณเจ็ดเนื้อนะครับ ประมาณเจ็ดเนื้อนะครับสำหรับปู่เจ้ารุ่นนี้นะครับ ผมเนาะก็ขออนุญาตบางทีก็อาจจะไปไวหน่อยนึงนะครับ ไปไวหน่อยนึง อันนี้เป็นปอกไอ เป็น หัวเลดนะครับเนาะเป็นหัวเลดอันนี้เขายังไม่เจาะรู้สึกว่าเขาน่าจะเลี่ยมเก็บผิวนะครับ ยังไม่ขัดด้วยนะครับ ยังไม่ขัดด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเขาอาจจะไปใส่ซุ้มทองก็ได้นะครับ เป็นเนื้อกระไหลนะครับ เนื้อกระไหลเงินนะครับ เนื้อกระไหลเงินลงยาดำนะครับ โอ้เลขสามหลักด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมตอกแดง เนื้อทองแดงชุบเงินนะครับ เนื้อเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งเนื้อกระไหลนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับเนาะเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ สวยงามเอ้าตะกี้ก็เลขไหนเนาะ ตะกี้ผมจับว่าไหน หนึ่งเจ็ดสี่เนาะนี่ เห็นไหม <laughs> บังเอิญเนาะบังเอิญนะครับ เลขใกล้กันเนาะครับ เลขสลับกันนิดเดียวนะครับเนาะนี่เห็นไหมกระไหลเงินนะครับ ชุบนะครับ นี่ครับถ้าลักษณะการชุบก็จะชุบมาแบบนี้เขาต่อโค้ดต่อหมายเลขเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็เอาไปชุบนะครับเนาะแล้วก็ลงยาลงพื้นสีดำนะครับเนาะขอบแดงนะครับ สวยงามนะครับเนาะสวยงามซึ่งเขาประมูลกันนี่ ประมูลกันจบที่หกเจ็ด ร้อยนะครับหกเจ็ดร้อยนะครับเนาะอันนี้ผมขอเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเนาะนี่ครับหัวเลดนะครับ ผมเนาะก็ไปเจาะ เอาไปให้ช่างทำเพิ่มก็ได้นะครับ เจาะห่วงเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมันก็ต้องได้ห่วงเดียวเนาะอันนี้เขาในไปทำซุ้มทำกรอบนะครับ ก็ไม่แน่ก็ลองปรึกษาช่างเลี่ยมดูนะครับเนาะว่าจะทำเพิ่มเติมได้ไหมนะครับ หรือจะแกะก็ได้นะครับ แกะทิ้งก็เอาเลี่ยมใหม่ก็ได้นะครับ ผมเนาะอันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเอาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะไปทำซุ้มนะครับน่าจะไปทำซุ้มเงินซุ้มทองอะไรประมาณนี้นะครับทำแบบสามห่วงนะครับ ก็สวยงามนะครับผมเนาะก็สวยงามเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับสำหรับนี้ก็มีเสือ ล่ามโซ่นะครับ เสือโซ่ขาดนะครับ เสือตัวคู่เสือตัวแรกนะครับเนาะเสือ ล่ามโซ่นะครับเนาะที่สำคัญตรงเสาที่เสือเสือล่ามโซ่เนี่ยมันมีอักขระของมันอยู่นะครับนี่เห็นไหมสังเกตมีอักขระนะครับ มีอักขระกำกับนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเสาธรรมดานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหลักธรรมดานะครับ เป็นหลักอาถรรพ์เป็นหลักที่ โอ้ยึดแบบเขาเรียกว่าเป็นหลักที่มาตรฐานเนาะ <laughs> เป็นหลักที่แข็งแรงคงทนนะครับ แล้วมีคาถาอาคมนะครับกำกับนะครับ ผมเนาะก็คือเป็นหลักที่ มี เขาเรียกว่ามีพลังงานมี ไอ้อันนี้ในตัวนะครับ ผมเนาะมีพลังงานมีไอ้อันนี้ในตัวนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันตะกร้อนะครับ ซึ่งเป็นยันที่ โด่งดังในอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ผมเนาะนี่ครับเป็นยันตะกร้อนะครับ เป็นยันตะกร้อนะครับ บางคนบางท่านว่า เหรียญเอ้าผมไม่ได้เอาเหรียญนั่นมานะครับ ว่าเหรียญไอ้ยันตะกร้อทำไมไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือมันมันรูปแบบ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรตัวยันเนี่ย รูปแบบมันอาจจะแตกต่างกันเพราะว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับถ้าถ้าใส่เหมือนกันมันก็จะกลายเป็นซ้ำกันนะครับผมเนาะ <laughs> บางคนถามนะครับบางคนถามเนาะบางคนถามผมมานะครับเนาะอันนี้ก็มีคนถามถึงนะครับรุ่นปราบศัตรูพ่ายนะครับปราบศัตรูพ่ายนะครับแปดร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ทักมา เนื้อ ผิวไฟพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเนาะผิวไฟผิวไฟพร้อมเลี่ยมนะครับเนาะแดงแป๊ดๆเลยซึ่งมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ มาแล้วนะครับเนาะ สี่หกแปดสองนะครับโอ้แปดสองนี่ก็เลข ธุรกิจใหญ่นะครับเนาะทำธุรกิจก็เติบโตได้เร็วนะครับผมเนาะเลขเลขแปดสองเนี่ยครับผมเนาะถ้าใครมีธุรกิจอะไรนะครับเอาไปใช้นะครับสี่หกก็คู่กันก็เป็น โชคลาภเงินทองนะครับโชคลาภเงินทองนะครับเนาะสี่หกนะครับสี่หกก็เป็นเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองนะครับเกี่ยวกับถ้าทำบุญนะครับเลขหกก็ทำบุญเสริมก็ได้นะครับเนาะทำบุญเสริมนะครับเนาะเลขสี่ห้าหกเนี่ยครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนาะเป็นเสือที่ เขาเรียกว่า ปราบศัตรูพ่ายนะครับเนาะไม่ว่าจะไปทางไหนนะครับคนคิดร้ายอะไรยังไงนะครับก็ปราบหมดปราบได้หมดนะครับผมเนาะเป็นที่เกรงขามนะครับนี่เห็นไหมรุ่นปราบศัตรูพ่ายเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับมีอยู่สองเหรียญนะครับมีอยู่สองเหรียญนะครับใครสนใจก็ติดต่อทักมานะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะวันนี้มาค่ำผมก็เลยขอเป็นอัดเป็นคลิปดีกว่านะครับ หกเก้าสี่สามนะครับเนาะหกเก้าสี่สามนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทักมานะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำเลิกนะครับน้ำเลิกนะครับน้ำเลิกน้ำเลิกนี่เก้าร้อยบาทนะครับน้ำเลิกเก้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อน้ำเลิก เนื้อน้ำเลิกพร้อมกล่องนะครับเนาะเป็นออกเป็นออก ลมดำนะครับลมดำ ลมดำเงาเงานะครับลมดำเงาเงาจะมีนี่ครับพิเศษนะครับเนาะพิเศษน้ำเลิก นี่ครับพิเศษน้ำเลิกนี่ครับลมดำเงาเงานะครับนี่เห็นไหมเนื้อทองแดงลมดำเงาเงา ครับผมสวยงามนะครับสวยงาม นะครับสร้างน้อยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นปรับไอ้รุ่นพิเศษรุ่นนี้สร้างน้อยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับเนาะลมดำ ลมดำน้ำเลิกนี่ครับนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับในตารางนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเนื้อ super black รุ่นเนื้อนะครับคือ super black ก็คือดำเมี่ยมดำกว่านี้อีกนะครับดำกว่านี้นี่ดำกว่านี้ก็จะมี ดำกว่านี้ก็จะมีแค่สองร้อยเหรียญนะครับก็คือซึ่งรมดำนำเลิกแบบนี้สร้างแค่เจ็ดร้อยเหรียญนะครับหักออกจากการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับสร้างแค่เจ็ดร้อยเหรียญนะครับผมเนาะสร้างเจ็ดร้อยเหรียญมีแค่เจ็ดร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับผมเนาะก็ถือว่าน้อยนะครับน้อยนะครับเมื่อก่อนนี่ถ้าออกมาใหม่เนี่ยเขาขายกันเจ็ดแปดร้อยนะครับนี่นะครับเนาะตอนนี้ก็ถือว่าราคาก็ถือว่าเบานะครับเนาะถ้าเขาขายกันในกลุ่มนี้ก็น่าจะพันกว่านะครับน่าจะพันกว่าได้นะครับเพราะว่าตอนเขา ตอนสร้างใหม่ๆนะครับตอนสร้างใหม่ๆตอนเขาไอ ออกใหม่ๆเลยนะครับเนาะพระออกใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับเขา เล่นหากันนี่เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับผมเนาะนี่ครับถือว่า ถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เอามาเปิดเจ็ดแปดร้อยมั้งช่วงนั้นนะครับช่วงปีหกสามหกสี่นะครับผมเนาะตอนนี้ก็ราคาก็ขยับแล้วนะครับก็น่าเก็บนะครับรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นประสบการณ์นะครับผมเนาะใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับผมเนาะ <laughs> อาจจะไปไวหน่อยนึงนะครับแข่งกับฝนนะครับแข่งกับฝนนะครับผมว่าจะมาแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะมาแจ้งเตือนแท้เก๊ด้วยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับขอขอผ่านไปก่อนนะครับอันนี้เนื้อนวะนะครับมาแล้วนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะราคาฟุกนะครับเนาะมีไม่มากนะครับเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับอันนี้ลดไม่ได้แล้วนะครับลดไม่ได้แล้วเลยนะครับลดไม่ได้แล้วผมขายเบาๆนะครับตามจริงผมกะว่าผมจะ อัพเป็นพันพันหนึ่งพันเอ็ดพันสองนู่นนะครับเนาะผมก็เลยว่าขอแบ่งเบาๆดีกว่านะครับเนาะแบ่งเบาๆดีกว่าเพราะว่าผมได้มาเบานะครับผมก็ถือว่าเบาพอสมควรนะครับแน่นอนว่าเปิด จองเปิดขายตอนนั้นก็หกเจ็ดร้อยแล้วครับเนาะหกเจ็ดร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าหักหักอันนี้ไปนะครับหักค่าส่งหักอะไรไปก็เทียบเท่ากับ ก็ เกินราคาจองไม่เยอะนะครับแค่ร้อยกว่าบาทนะครับแค่ร้อยกว่าบาทนะครับผมเนาะนี่ครับก็ถือว่าราคาเบามากนะครับราคาเบามากตอนนี้เหลืออยู่ สองสาม เหรียญเองนะครับได้มาแค่นี้นะครับรับประกันแท้นะครับรับประกันแท้นะครับผมเนาะก็สนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับเนาะสำหรับ พญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับซึ่งเป็นเหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญประสบการณ์นะครับล้างอาถรรพ์ป้องกันนะครับสามารถเหนียวก็ได้นะครับเนาะคิดดูขนาดบิ๊กไบค์ขาดครึ่งนะครับคนไม่เป็นไรนะครับก็คิดดูคนไม่เป็นไรนะครับกิ้งหลายตลบนะครับชนเสาไฟฟ้านี่ขาดครึ่งเลยนะครับรถบิ๊กไบค์นะครับผมเนาะแต่คนไม่เป็นไรก็มีนะครับเกี่ยวกับเหนียวโชคลาภก็ใช้ดีนะครับโชคลาภก็ใช้ดีนะครับซึ่งด้านหลังเป็น นาคบ่วงนะครับเป็นนาคบ่วงเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นนาคบ่วงเกี่ยวกับกินไม่รู้สิ้นนะครับกินไม่รู้สิ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องกินไม่รู้สิ้นกินกินไม่มีวันหมดนะครับพูดง่ายกินไม่มีวันหมดนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะ ไม่มีวันอดตายนะครับเชื่อผมนะครับผมนะถ้าถ้าใครได้มีรุ่นนี้นะครับเกี่ยวกับค้าขายเงินทองนะครับมันภาวนาสวดมนต์นะครับผมเนาะยิ่งใช้ได้ยิ่งใช้ดีนะครับผมเนาะก็ เหรียญรุ่นไหนอีกเนาะนี่นี่นี่อันนี้รุ่นสร้างเจดีย์นะครับรุ่นสร้างเจดีย์ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้อมูลนะครับเปิดให้ดูข้อมูล รุ่นสร้างเจดีย์ นี่ครับอันนี้เขาเปิดประมูลกันนี่ อันนี้ขนาดเนื้อนวะเขาเปิดประมูลกันนี่เห็นไหมเก้าเก้าเก้านะครับจบที่ประมาณเกือบเกือบสองพันนะครับเนาะ เนื้อนวะน่าจะสองสองพันนะครับจบที่สองพันนะครับนี่เห็นไหมเขาเปิดประมูลเนี่ยครับผมดึงข้อมูลมานะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อนี่อันนี้สร้างปีสองพันครั้งแรกสร้างปีสองห้าห้าห้านะครับเป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ตีเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีองค์หลวงพ่อนะครับเนาะเป็นเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนอกนั้นมันจะเป็นเครื่องรางนะครับก่อนหน้านั้นส่วนมากจะเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องรางนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อที่อยู่ขอนแก่นนะครับเนาะรุ่นสร้างเจดีย์นะครับเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นสร้างเจดีย์รุ่นแรกขอนแก่นนะครับเป็นรุ่นแรกขอนแก่นเนื้อทองแดงนะครับตอกโค้ดนะครับเนาะตอกโค้ดสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับรับประกันแท้เห็นไหมขนาด ปีห้าห้านะครับอันนี้ห่างมาสิบปีนะครับความคมชัดของขอบตัดเห็นไหม ยังเห็นได้ชัดนะครับเนาะความคมชัดของขอบตัดเป็นเส้นเป็นเขี้ยวอยู่นะครับเป็นฟันอยู่เห็นไหมนี่ครับเนาะความคมชัดของขอบตัดนี่เห็นไหม นี่ครับความลึกความคมชัดนะครับนี่เห็นไหมตรงพื้นยังเรียบเนียนนะครับเนาะพื้นเรียบนะครับพื้นตึงผิวตึงนะครับเนาะความคมชัดของอักขระนะครับอักขระนะครับรุ่นสร้างเจดีย์นี่เห็นไหม รุ่นสร้างเจดีย์นี่เห็นไหม เห็นชัดนะครับความคมชัดต่างๆนะครับนี่เห็นไหม รับประกันแท้นะครับของแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมนะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งก็ยังเห็นชัดนะครับยังเห็นชัดเห็นไหม นี่ครับพื้นนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามครับสวยงาม นี่ครับอันนี้พันหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับเขาเปิดกันในกลุ่มนี่เห็นไหม เปิดกันในกลุ่มนี่พันเอ็ดพันสองนะครับผมได้มานี่อันนี้ราคาตอนเดือนห้านะครับเนาะอันนี้ตอนเดือนห้าก็ตีไปนี่เห็นไหมหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ตีตีไปถือว่าต้นทุนผมนะต้นทุนผมมาพันสองอันนี้คนละเหรียญกันนะครับคนละเหรียญดูสังเกตดูสีนะดูสีผิวคนละเหรียญนะครับอันนี้ผมเอาราคามาเทียบนะครับแต่ว่าอันนี้ผมได้มาพันสองนะครับผมก็เลยเปิดพันสามนะครับผมเปิดหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผมเปิดราคานี้หนึ่งพันสามร้อยบาทนี่ครับเนาะผมได้หนึ่งพันสามร้อยบาทก็หักค่าส่งไปผมก็ได้กำไรแค่ไม่เยอะครับผมได้กำไรแค่ไม่เยอะนะครับเนาะ นี่ครับรุ่นสร้างเจดีย์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับรุ่นล่างรุ่นแรกสร้างเจดีย์นะครับผมเนาะนี่เห็นไหมหลวงพ่อไฉนนะครับ อันอันนี้เป็นเนื้อกระไหลตัวนี้ <laughs> สร้าง ทองแดงสร้างเออสองพันห้าร้อยเหรียญครับทองแดงสร้างสองพันห้าร้อยเหรียญถูกต้องนะครับเนื้อทองแดงสร้างสองพันห้าร้อยเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของขอนแก่นที่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับน่าเล่นน่าสะสมนะครับผมเนาะน่าเล่นน่าสะสมนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่เป็นรูปองค์หลวงพ่อนะครับเป็นรูปองค์หลวงพ่อแล้วเขาถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะก่อนหน้านั้นนี่จะเป็นเหรียญ เป็นจิ้งจกเป็นเครื่องรางไปนะครับเป็นตะกงตะกรุดไปนะครับเนาะแล้วก็มีนี่ครับ มี เนื้อกะไหลนะครับเนื้อกะไหลนะครับเนื้อกะไหลโอ้อันนี้ครบเลยตัวนี้ เนื้อกะไหลเงินนะครับเนื้อกะไหลเงินซึ่งเนื้อทองแดงเนี่ย <coughs> เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างมา สามพัน เหรียญแบ่งออกห้าร้อยเหรียญเป็นเนื้อกระไหล กระไหลเงินกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินกระไหลทองอย่างละสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับซึ่งอันนี้ก็สร้างน้อยนะครับเนื้อกระไหลเงินเนี่ยนะครับเนื้อกระไหลเงินนี่เห็นไหมเป็นคราบนะครับอันนี้ก็เป็นคราบ คราบความเก่านะครับเนาะก็โดนน่าจะเป็นคราบน้ำมนต์นะครับเนาะไม่แน่นะครับคราบน้ำมนต์นะครับเนาะนี่ครับเนาะ ก็ไม่แน่นะครับคราบน้ำมนต์นะครับเพราะว่า เนื้อเงินนี่ชุบเงินนี่ถ้าเป็นคราบแบบนี้ก็อันนี้ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับโอ้ตอกโค้ดเก้าด้วยเป็นไงล่ะตอกโค้ดเก้าสังคตินะครับอันนี้ไม่หมายเลขนะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับโค้ดเก้านะครับเนาะ ไม่แน่อาจโค้ดเก้านี้น่าจะ แถมแจกทองคำมั้งนะครับไอแถมทองคำมั้งนะครับมีโค้ดชอชิงนะครับโค้ดชอชิงนี่เห็นไหมเห็นชัดไหมโค้ดชอชิงนี่ก็เป็นโค้ดไอ ตะกรุดพริกขี้หนูนะครับเนาะโค้ดชอชิงตัวเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมเนื้อกระไหลทองนะครับขนาดชุบนะครับเนาะเขาก็ชุบบางๆนะครับถ้าชุบหนาก็อาจจะจะ ไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับนี่ครับก็ยังเห็นไอ้รอยเขี้ยวอยู่นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับก็ยังเห็นรอยเขี้ยวชัดเจนอยู่นะครับเนาะพื้นเหรียญนะครับตึงนะครับผิวเรียบเนียนตึงนะครับเนาะของแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนี่ครับเนาะก็ถือว่า ถือว่า หายากพอสมควรนะครับหายากพอสมควรนะครับ <laughs> ถือว่าหายากพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมนำเสนอกระไหลเงินก่อนนะครับนี่กระไหลเงินเห็นไหม กระไหลเงิน <coughs> อันนี้ผมเปิด ผมเปิดราคา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท เหรียญละ สามพัน บาทนะครับกระไหลเงินกระไหลทองก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมกระไหลทองนะครับนี่ครับเห็นไหมเหรียญรุ่นแรกสร้างเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื้อกระไหลเงินสร้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ครับยี่สิบหกอันนี้ยี่สิบหกนะครับปีที่แล้วนะครับยี่สิบหกเดือนสิบปีที่แล้วนะครับผมเนาะนี่ครับ สร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เลขโค้ด อันนี้เลขโค้ดตอนนั้นเลขโค้ดอันนี้นะครับเลขโค้ดคนละโค้ดนะครับผมเนาะผิวเดิมนะครับเนียนกริบนะครับนี่สร้างเห็นไหมเขาเปิด สามพันห้าร้อย นู่นนะครับนี่เห็นไหม สามพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยครับ สามพัน กว่าคือพูดง่ายราคาต่ำกว่า สามพัน นี้ไม่มีแล้วนะครับเนาะอันนี้ผมเปิด สามพัน ถ้วนนะครับผมเนาะ ผมเปิด สามพัน ถ้วนนะครับใครสนใจก็ติดต่อทักมานะครับก็เกิด อาการไฟดับนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับเนาะต้องขออภัยนะครับ <laughs> เกิดอาการไฟดับเดี๋ยว มาขอเหรียญสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อนไฟดับนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปใช้เครื่องปั่นไฟก่อนนะครับเนาะ <laughs> ก็อันนี้เป็นกระไหลเงินไอ้กระไหลทองนะครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยนะครับก็ สามพัน บาทเหมือนกันนะครับหนึ่งห้าสามนะครับเนาะเลขนะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดต่อหมายเลขนะครับเนาะ ก็ นี่ครับเห็นไหมเห็นตรงนูนๆนี่ไหมตรงนูนๆนี่ครับอันนี้เป็นการต่อโค้ดนะครับนี่เห็นร่องรอยการต่อโค้ดตอกหมายเลขนะครับการนูนกันมันจะตอกลึกตอกไม่ลึกก็อยู่ที่น้ำหนักมืออีกทีนึงนะครับความเขาเรียกว่าความไอ การตอกนะครับ การตอกนะครับนี่ครับเนาะก็ รับประกันแท้นะครับ รับประกันแท้นะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับเนาะนี่ครับตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ พอดีไฟดับนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับ